สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแป๋มอีกเช่นเคยนะคะ กับวิทยาศาสตร์ by ครูแป๋ม วันนี้เราจะมาเรียนวิทยาศาสตร์กันในหัวข้อเรื่องหินแปรค่ะ หินแปรเกิดจากการแปรสภาพของหินอัคนี หินตะกอน หรือหินแปร จากความร้อนและความดันภายในโลก โดยมีกระบวนการทางเคมีเข้ามาเกี่ยวข้อง ปัจจัยที่ทำให้เกิดหินแปรนะคะ มีอยู่สามปัจจัยคือ ความร้อน ความดันภายในโลก และเวลาค่ะ การแปรสภาพของหินแบ่งออกเป็นสองรูปแบบนะคะ รูปแบบที่หนึ่ง การแปรสภาพบริเวณไพศาล เกิดเป็นบริเวณกว้างโดยมีความร้อนและความดัน ทำให้เกิดแร่ใหม่หรือผลึกใหม่เกิดขึ้น มีการจัดเรียงตัวของแร่ใหม่ และแสดงริ้วขนาน อันเนื่องมาจากแร่เดิมถูกบีบอัด จนเรียงตัวเป็นแนวหรือแถบขนานกัน เช่น หินชีตและหินชนวนค่ะ รูปแบบที่สอง การแปรสภาพสัมผัส เกิดจากการแปรสภาพโดยความร้อนและปฏิกิริยาทางเคมีของสารละลายที่เกิดขึ้นมากับหินหนืดมาสัมผัสกับหินท้องที่ ไม่มีอิทธิพลกับความดันมากนัก ปฏิกิริยาทางเคมีอาจทำให้ได้แร่ใหม่บางส่วนหรือเกิดแร่ใหม่แทนที่แร่ในหินเดิม หินแปรที่เกิดขึ้นจะมีการจัดเรียงตัวของแร่ใหม่ไม่แสดงริ้วขนาน เช่น หินควอตไซต์และหินอ่อนค่ะ และภาพที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูในขณะนี้ คือภาพกระบวนการเกิดหินแปรนะคะ เกิดจากเมื่อหินอัคนีและหินตะกอนถูกกดทับจากหินที่อยู่ด้านบน อันเนื่องมาจากการเคลื่อนไหวของเปลือกโลก กระบวนการเหล่านี้ทำให้เกิดความร้อนและความดันมหาศาล และเมื่อมีของเหลวไหลแทรกซึมเข้าไปทำปฏิกิริยาเคมีกับหินในบริเวณนั้น ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของธาตุต่างๆในหินเดิม และแร่เดิมที่อยู่ในหินอาจมีการเรียงตัวใหม่เป็นแบบริ้วขนาน เป็นแถบลายสลับสี หรือเกิดการตกผลึกใหม่ ซึ่งเรียกหินที่เกิดใหม่จากกระบวนการนี้ว่าหินแปร ตัวอย่างของหินแปรนะคะ หินทรายแปรสภาพไปเป็นหินควอตไซต์ เนื้อหินมีลักษณะเป็นเม็ด เนื้อแน่น ไม่มีริ้วขนาน หินแกรนิต แปรสภาพเป็นหินไนท์ เนื้อหยาบและละเอียดแข็ง ทนทาน เป็นริ้วขนาน ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหารายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องการเกิดหินแปร สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ